สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ 594 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกในวันนี้ครับ เรายังอยู่กับเรื่องของ Passive DI Box เหมือนเดิม และอาการปวดลิ้นกูก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราจะรีบทำให้จบจะไม่ได้ยืดยาวเหมือนกับปกติที่ผ่านมาครับ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ตลาดนัดเขาเพิ่งเปิดนะฮะแล้วก็เริ่มที่จะมีนักดนตรีขาจรมาเล่นดนตรีเปิดหมวกกันบ้าง ผมได้รับโทรศัพท์มาจากน้องคนหนึ่งครับที่เขาก็ทำอะไรประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยครับด้วยความที่ว่ามันติดโควิดไงพอมันมีโควิดเนี่ยวงของเขาก็รวมไม่ได้เหลือแต่ตัวเขาแค่กีตาร์โปร่งธรรมดาแล้วก็ไมโครโฟนสำหรับร้อง ทีนี้เนี่ยครับด้วยความที่ว่าเขาตัวคนเดียว แล้วเขาก็มีแค่ตู้แอมกีตาร์ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ในตัว เขาก็เลยอยากจะเอาไมโครโฟน Shure SM58 เนี่ยเสียบเข้าไปในตู้นั้น เขาก็เลยมาถามผมครับว่า พอมีวิธีที่จะทำให้เสียงร้องของเขาเนี่ยออกตู้แอมกีตาร์ตัวเนี้ยซึ่งมันเล็กอยู่แล้ว แล้วใช้แบตเตอรี่ในตัวดังขึ้น ผมก็บอกไปว่ามีคุณก็แค่ไปหา Passive DI Box มานะ แล้วคุณก็แค่ต่อกลับด้านกันเสียงมันก็ดังแล้ว เขาเงียบไปประมาณสัก 3 วิครับ แล้วเขาก็ฮะอะไรนะพี่ ใช่เหรอพี่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วหลังจากที่พยายามอธิบายกันยืดยาวนะครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่า น่าจะมีหลายคนพอสมควรที่ยังไม่เก็ตในเรื่องนี้ เพราะว่าแต่ละคนก็มองว่า DI Box แบบ Passive เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้มีวงจรปรับปรุงคุณภาพสัญญาณแล้วมันจะทำให้เสียงเนี่ยดังขึ้น หรือสัญญาณแรงขึ้นได้อย่างไร จึงเป็นที่มาของวิดีโอบล็อกตอนนี้และผมจะอธิบายให้คุณฟังครับ เริ่มจากการวาด transformer ครับ หรือหม้อแปลง คือปกติแล้วเนี่ยครับหม้อแปลงเนี่ยจะประกอบไปด้วยขดลวดครับที่มีมากกว่าหรือเท่ากับ2ขดเสมอนั่นเองครับ โดยขดลวดเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นการเชื่อมโยงสัญญาณให้ไปจากฝั่งหนึ่งไปสู่อีกฝั่งหนึ่งและวกกลับไปกลับมาได้นั่นเองครับ โดยแต่ละขดเนี่ยจะถูกคั่นกลางครับ ด้วยแกนซึ่งเป็นโลหะ และอาศัยการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าข้ามไปนั่นเองครับ ทีนี้ครับตามปกติแล้วเนี่ยครับด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีแหล่งกำเนิดสัญญาณเสียงใช่ไหมครับส่งเข้าไปหรือบางทีถ้าเกิดเราพูดถึงหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นไฟบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะอีกด้านหนึ่งครับก็จะเป็นโหลดครับโดยโหลดในที่นี้เนี่ยก็คือเครื่องดนตรีมิกเซอร์หรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ตามที่จะรับเอาสัญญาณจากตรงนี้ไปใช้นั่นเองครับส่วนฝั่งนี้เราจะเรียกว่าเป็นซอส โดยหม้อแปลงหรือ transformer เนี่ยครับจะเหนี่ยวนำเฉพาะสัญญาณที่มีความ alternative current นะครับนั่นหมายความว่า AC หรือกระแสสลับเท่านั้นถึงจะวิ่งข้ามไปได้ด้วยการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้า ตามปกติแล้วครับในฝั่งซ้ายซึ่งเป็นฝั่งของสัญญาณขาเข้าเนี่ยไม่ว่าจะมาจากเครื่องดนตรีมิกเซอร์ DJ หรืออะไรก็ตาม เรามักที่จะเอาเข้าเป็น high impedance และพออยู่ที่ขาออกครับจะเป็น low impedance ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับสำคัญมากครับ การที่ความแรงของสัญญาณเสียงเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลง เมื่อมันเดินทางผ่าน transformer เนี่ยขึ้นอยู่กับ impedance ที่มันเปลี่ยน และสอดคล้องกับจำนวนครั้งที่เราพันขดลวดลงไปในแต่ละแกนครับ อย่าง high impedance เนี่ยครับเราสามารถพูดได้ว่าขดลวด พัน เยอะรอบ ส่วน low impedance เนี่ยครับก็คือขดลวด พันน้อยรอบกว่า อย่างตามปกติเนี่ยครับ passive DI box เนี่ยอัตราส่วนของการพันต่อรอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 130 ต่อ 1 นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าด้านนี้เนี่ยมีจำนวนรอบเนี่ยเมื่อเทียบกับอีกด้านหนึ่งสูงถึง 138 เท่า นั่นก็หมายความว่าไอ้ฝั่งที่มันพันเยอะกว่าตรงนี้เนี่ยมันก็รับสัญญาณที่เป็น high impedance ได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับ เมื่อเทียบกับฝั่ง low impedance หรือพูดกันง่ายๆครับไอ้2ฝั่งของขดลวดเนี่ยหรืออาจจะเป็น 3 ฝั่ง 4 ฝั่ง 5 ฝั่งเนี่ยมันจะชักเขย่อกันไปมาครับ และต่างทำหน้าที่ในการ convert impedance ทั้งนั้น แต่ยกเว้นแค่ audio isolator ตัวเดียวนะครับที่มันจะเป็น 1 ต่อ 1 เป๊ะๆเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะแปลง impedance เราแค่ต้องการป้องกันไม่ให้เกิดจีไม่ให้เกิดฮัมไม่ให้เกิดไฟย้อนแค่นั้นเองครับ ทีนี้ครับเราจะกลับมาตรงนี้นิดนึงครับ ปกติแล้วครับฝั่งที่สัญญาณเนี่ยวิ่งเข้าไปหา transformer หรือในกรณีนี้ก็คือสัญญาณเสียงวิ่งเข้าไปหา passive DI box เราจะเรียกอันนี้ว่า primary หรือปฐมภูมิ ส่วนฝั่งนี้ครับคือ secondary หรือทุติยภูมินะครับ ให้จำเอาไว้ก่อนครับ เพราะว่าต่อจากนี้เนี่ยเราจะมาดูกันแล้วว่าทำไมมันถึงเพิ่มความแรงสัญญาณเสียง หรือเพิ่มความดังหรือลดความดังได้นั่นเองครับ สูตรครับของ Transformer ครับมีดังต่อไปนี้ครับจำนวนรอบ ฝั่ง primary ส่วนจำนวนรอบ ฝั่ง secondary เท่ากับโวลต์ของฝั่ง primary หารด้วยโวลต์ของ secondary เท่ากับ กระแสของฝั่ง secondary หารด้วยโวลต์ของ primary ผมจะไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับสูตรนี้นะครับแต่เราอยากให้คุณดูเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างข้างสมการกันครับ ถ้าสมมติว่าผมเนี่ยเพิ่มจำนวนรอบขึ้นไป แน่นอนครับ voltage หรือแรงดันไฟฟ้าก็ขึ้นสูงตามไปด้วยครับเพราะว่ามันคือแปรผันตรง แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆครับในฝั่งของกระแสเนี่ย มันลดลงครับใช่ไหมครับมันจะไม่ใช่ยิงตรงแบบนี้มันจะกลับข้างกันครับเราจะเรียกกันว่าแปร ผกผัน ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นครับ เราต้องเข้าสู่สูตรใหม่ครับ P เท่ากับ IV ซึ่งแน่นอนครับ V เท่ากับ IR อันนี้คือสูตรทางไฟฟ้าที่เราเรียนเป็นสูตรแรกสุดในชีวิตของเราถูกไหมครับ P คือกำลังครับ หน่วยเป็นวัตต์นะครับ V คือแรงดัน หน่วยเป็นโวลต์นะครับแล้วก็ฝั่งของกระแส หน่วยเป็นแอมป์ซึ่งในกระแสก็ประกอบไปด้วยอิเล็กตรอนซึ่งถ้าจะลงลึกกว่านั้นมันก็จะหน่วยเป็นคูลอมป์ซึ่งไม่คุยครับไม่แคร์ส่วน V อันนี้อันเดียวกันครับ I ก็อันเดียวกันครับ R ครับคือค่าความต้านทาน อาจจะเป็นค่าความต้านทานเชิงตรงแบบ DC หรืออาจจะเป็นค่าความต้านทานเชิงซ้อนในกรณีของ AC ซึ่งมีหลายความถี่อยู่ในนั้นก็ได้ทั้งนั้นครับหน่วยเป็นโอห์มครับ ทีนี้ครับทีนี้อย่าเพิ่งคิดเยอะครับคุณอย่าเพิ่งเอามือมากุมขมับแล้วคิดว่านี่มันอะไรก็ไม่รู้มึงเอาสูตรอะไรมาให้กูดูกูไม่ได้จบสายวิทย์กูไม่ได้เรียนเทคนิคมากูไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรือบางคนรู้แล้วคืนแม่งไปหมดแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะผมบอกเลยครับว่าอย่าเพิ่งไปคิดเยอะครับเพราะว่า โหเย็ดเป็ด คือเมื่อกี้ เอามือถูหัวใช่ไหมแล้วหัวมันสั้นแล้ว เหมือนกับมันมีไฟฟ้าสถิตนะครับเพิ่งสระผมมาใหม่ๆเลยแล้วเพิ่งแห้งเงี้ยแล้วพอสะบัดไปแล้วพอเอามือออกนิดนึงมันเปรี้ย <laughs> น่ากลัวดีชิบหายแต่ว่าก็สนุกดีครับสนุกดีคือเอาอย่างนี้ครับ คุณอย่าเพิ่งไปคิดเยอะครับกับสูตรเหล่านี้นะครับผมอยากให้คุณดูแค่นี้พอครับ P เท่ากับ IV กำลังเท่ากับกระแสคูณแรงดันนั่นหมายความว่าทุกสัญญาณไฟฟ้าในโลกนี้จำเป็นที่จะต้องประกอบไปด้วยแรงดันและกระแสเสมอครับถ้าขาดแรงดันก็ไม่มีสัญญาณไฟฟ้าครับถ้าขาดกระแสก็ไม่มีสัญญาณไฟฟ้าอยู่ดีครับถ้าขาดทั้งแรงดันและกระแสก็เหี้ยแล้วครับโอเคไหมครับทีนี้เนี่ยครับ เราเนี่ยอาจจะต้องยกตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งเผื่อว่าคุณอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมหลังจากนี้เราจะต้องคุยกันในเรื่องของกำลังซึ่งมีหน่วยเป็นวัตต์ สมมุติครับว่าผมมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งหม้อแปลงเนี่ยมันเสีย ผมก็ดูแล้วอ๋อเครื่องนี้ใช้ 12 โวลต์ก็ไปซื้อหม้อแปลงอื่นมาแล้วก็เอามาเสียบปรากฏว่าเปิดไม่ติดครับ ผมเนี่ยนึกว่าเครื่องเสียเอาไปส่งที่ร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ช่างถามผมกลับมาครับว่า แล้วมันเสียตรงไหน มันเปิดติดนี่หว่า ผมก็บอกว่าเนี่ยผมก็เอาอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ที่ซื้อมาเนี่ยเสียบลงไป มันเปิดไม่ติดอ่ะ เขาก็คงจะถามคุณกลับอะครับว่า แล้วคุณดูหรือเปล่าว่ากระแสเนี่ยมันพอสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนี้ไหม คุณซื้ออะแดปเตอร์มาคุณไม่สามารถที่จะดูได้แค่แรงดันเพียงอย่างเดียว get แล้วใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือที่มาว่าทำไมเวลาที่เราเนี่ยมองสัญญาณทางไฟฟ้า เราจะแค่มองที่แรงดันหรือกระแสอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่ได้ครับ ต้องมองทั้งสองอย่าง แล้วตีมันขึ้นมาเป็นกำลังทางไฟฟ้านั่นเองครับ ทีนี้ครับเราย้อนกลับขึ้นมาครับที่สมการไอ้ transformer ตัวนี้ คุณจะเห็นเลยครับว่ามีเรื่องของแรงดันและกระแสอ้าวชิบหายแล้ว ผมเพิ่งเห็นนะครับว่าเราใส่ตัวแปรผิดขอแก้เป็น I นิดนึงนะครับ I เขาโอเค คุณก็จะเห็นแล้วครับว่าจำนวนรอบขดลวดเนี่ยในแต่ละแกนใน transformer ใดๆเนี่ย มันมีผลต่อแรงดันและกระแสเสมอครับ และถ้าเกิดเราเนี่ยวกขึ้นไปข้างบนครับ มาดูรูปเหี้ยๆที่ผมเขียนเอาไว้เนี่ยครับ สมมุติครับ สมมุติผมปล่อยสัญญาณเสียงครับที่มีกำลังเนี่ยประมาณสัก 1 วัตต์เข้าไปในฝั่งของ primary หรือปฐมภูมิ ปกติแล้วครับอุปกรณ์ passive เนี่ยมันควรที่จะปล่อยกลับออกมาที่ 1 วัตต์ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีหน้าที่อะไรในการลดหรือขยายสัญญาณ แต่ทีนี้ครับหลายคนน่าจะรู้แล้วครับว่า Passive DI Box เนี่ยต้นทางเนี่ยความแรงเสียงเป็นเท่าไหร่ ปลายทางที่ออกมาเนี่ยครับในฝั่งของทุติยภูมิเนี่ยมันจะน้อยกว่าเสมอมันเกิดอะไรขึ้น ค่า P ครับค่ากำลังในฝั่งของ primary เนี่ย มันสูง แล้วก็ค่า P ในฝั่งของ secondary เนี่ยมันลดลง ใช่หรือเปล่า กำลังในฝั่ง primary มันสูงกำลังฝั่ง secondary ลดลง เพราะว่ามันถูกแปลงจาก high im ไป low im อันนี้ถูกต้องหรือเปล่า คำตอบครับคือไม่ใช่ครับ สมมุติฐานนี้เนี่ยในความน่าทึ่งนะครับ มันไม่ใช่ครับ ไม่มีทางเป็นไปได้ครับ แต่ทำไมความดังหรือความแรงสัญญาณมันถึงน้อยลง ให้เราวกกลับมาดูที่สมการนี้ครับ สมการนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีทั้ง V และมีทั้ง I เห็นไหมครับ แต่ว่ามันถูกคั่นเอาไว้ด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงนี้ หรือพูดกันง่ายๆเลยครับ ก็คือว่าแรงดันกับกระแสเนี่ยครับใน transformer แต่ละฝั่งเนี่ยมันจะต้องรองรับซึ่งกันและกันครับ มีการเปลี่ยนค่าไปบ้างครับ ตามจำนวนรอบของขดลวดในแต่ละฝั่ง แต่ในอุดมคติจริงๆครับ ถ้าปล่อยสัญญาณไฟฟ้าเข้าไป 1 วัตต์ มันควรที่จะออก 1 วัตต์เสมอนั่นเองครับ แต่ความจริงแล้ว transformer เนี่ยมันมี loss นะฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่นำมาคิดก็แล้วกันเพราะว่ามันอยู่นอกเหนือนะฮะ ทีนี้ครับ เราก็จะมาใส่ใจแค่เฉพาะสมการนี้แล้วครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะกว่านี้ละจำที่ผมพูดได้ไหมครับว่าเนี่ย high impedance เนี่ยฝั่งเนี้ยของ DI box ที่เป็น primary เนี่ยมันจะมีรอบขดลวดเยอะ เราจึงสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้ครับว่า ค่า impedance ในฝั่งของปฐมภูมิ ค่า impedance ในฝั่งของทุติยภูมิ มันก็จะเป็นสูตรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และสิ่งต่อไปที่คุณต้องรู้ครับก็คือความแรงสัญญาณทางไฟฟ้าที่สามารถดักจับได้ผ่านมิเตอร์ต่างๆ หรือที่เราเนี่ยตีความได้ว่าเสียงดังหรือเสียงค่อยเนี่ยมันคือค่า V ครับ ค่า V เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกความแรงสัญญาณ เสมอนะครับถ้าคุณได้มีโอกาสดูกราฟใดๆที่เกี่ยวกับสัญญาณไฟฟ้า ส่วนใหญ่แกน y จะเป็น V หรือ voltage ทั้งนั้นนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เป็น high impedance จำนวนรอบเนี่ยสูง ขอเปลี่ยนสีนิดนึง จำนวนรอบสูง เท่ากับว่าค่าโวลต์สูงด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็ค่ากระแสต่ำทีนี้ครับกลับกันครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยลดจำนวนรอบลงมันก็จะทำให้แรงดันเนี่ยต่ำลง แล้วก็ทำให้กระแสเนี่ยสูงขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับ ในอุดมคติ P ขาเข้าเท่ากับ P ขาออกเสมอ และจากที่มันเพิ่มเพิ่มลดลดเพิ่มเพิ่มลดลดตรงนี้เนี่ยครับ ในส่วนของแรงดันเนี่ย มันคือความแรงสัญญาณที่เปลี่ยนไปครับคุณเก็ตแล้วใช่ไหมครับว่าสมการนี้เนี่ยมันก็บอกคุณแค่นี้แหละครับ อัตราส่วนการพันรอบเมื่อเทียบระหว่างปฐมภูมิและทุติยภูมิ มันทำให้แรงดันหรือความแรงของสัญญาณเปลี่ยนไปจริงครับอ่ะทีนี้ครับสมมุติ ถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วว่า transformer เนี่ยเราต่อเข้าไปด้วยวิธีปกติ เสียงที่มันออกมาทางเนี้ยมีโวลต์ที่น้อยกว่า และถ้าเกิดเราเนี่ยย้อนทางครับ โวลต์น้อย เวลามันออกมาทางนี้ก็จะเป็นโวลต์มากกว่า ตามไปด้วย ทีนี้หลายคนเนี่ยก็คงจะมีความสงสัยครับว่า อ่ะเข้าใจละกำลังของสัญญาณทางไฟฟ้าในทรานส์ฟอร์เมอร์อุดมคติมันควรจะเท่ากันทั้งสองฝั่งทั้ง primary แล้วก็ secondary เข้าใจละ และมันไม่ควรที่จะลดลงแค่ว่ากระแสเปลี่ยนโวลต์เปลี่ยนตามอัตราส่วนการพันรอบขดลวดในแต่ละแกนแค่นั้นเอง แล้ว เสียงเปลี่ยนไหม บางคนเนี่ยครับก็จะบอกว่า high impedance เนี่ยเสียงอ่ะมันจะบาง มันจะไม่ค่อยมีความกระชับ มันไม่ค่อยที่จะมี transient เท่าไหร่ ส่วนในฝั่งของ low impedance เนี่ยมันมีความกระชับ มันมี transient มันมีเนื้อมีหนังโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย นี่แหละครับก็คือบทบาทครับของค่ากระแสหรือค่า I ซึ่งมันเป็นตัวแทนของอิเล็กตรอนที่วิ่งอยู่ในสัญญาณทางไฟฟ้านั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปรียบเทียบปั๊มน้ำปั๊มหนึ่ง แรงสูบน้ำเนี่ย คือ voltage คือค่า V ส่วนน้ำที่ไหลออกมาในท่อเนี่ยมันจะมีอากาศเยอะขนาดไหนปริมาณน้ำเยอะขนาดไหนอันนั้นคือค่า I ครับ เคลียร์ไหมครับ แน่นอนล่ะครับว่าการที่เราใช้ Passive DI-BOX กลับด้านเพื่อให้ได้เสียงปลายทางที่มีความแรงสัญญาณเพิ่มขึ้น อันที่จะนำมาสู่ความดังของเสียงที่เพิ่มขึ้นด้วยถ้าปล่อยออกลำโพง อย่างในกรณีที่เอาไมโครโฟน SM58 ต่อ DI box กลับด้านแล้วก็ต่อเข้าตู้แอมป์กีตาร์ มันไม่ได้แปลว่าเสียงเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งฝั่งของ low im และ high im ครับ แม้ว่าเสียงเนี่ยมันจะดังขึ้น แต่มันก็อาจจะบางลง มีความกระชับน้อยลง เนื้อน้อยลง ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกแปร่งๆมากขึ้น แต่แล้วไงอะ ถ้าเกิดมันดังขึ้น ก็พอแล้วถูกไหมครับ แค่นี้จริงๆครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย โอ้ยเจ็บลิ้น แต่กิ๊กกระตุกหนึ่งทีเฮือก เลือดซิบๆเลย <laughs> ในตอนหน้าครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง impedance กับแอม และลำโพงกันบ้างครับ เราจะได้เห็นกันหมดเลยครับว่า แอมเนี่ยมันทำงานอย่างไร ใครเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่เราเอาลำโพงมาขนานกัน แทนที่ขนานกันแล้วเนี่ยความดังของแต่ละใบลดลงเปล่าเลยครับ ความดังแต่ละใบเท่าเดิมแต่เสียงเปลี่ยน เรามาดูกันในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ